ทั้งคนทั้งหมาทั้งแมว
เนี่ยตายกับอีตัวหนึ่งกัน
ทั้งทวด ไอ้ได้หลาขุนทวด นี่มีอีกหนึ่งตัว
นี่ไกลกับอีกันนี่
ใต้เก้าอี้อีกหนึ่งตัว
เพ่งฐานลงมา
ไอ้ยะขยันจัง วันที่สามขยันมาก หลังจากนี้ ครูด่า มีตังทำไรนั้น ตังไร ทำอะไรนะ ช่วยต้าทำการบ้าน
คิดเลย
เนี่ยขยันจังเลยคุณลูกกู